สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมมาพบมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 26 พฤษภาคม พศ 2566 พี่น้อง ตอนนี้นะครับดอลลาร์อยู่ที่บ้านคุณยายน้อยฝันแม่นนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางของคุณยายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมหลังจากที่ห่างหายกันไปโดน คุณยายน้อยกลับมาแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นไปไสมานะครับเดี๋ยวเราสิไปถามเพิ่นเบิงแล้วตัวเลขแนวทางในงวดนี้เป็นตัวใดนะครับ ผมบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องไปคุยกับคุณยายหน่อยน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผม
เออไม่ใจเต้น
ครับ
บ่เบิ่งนึกกันหน้าดำบ่ไหวทางน้องนึงเดี๋ยวสิว่ากลับขึ้นมายังขี้ไล่คือเก่า
ว่าไหมคุณแม่สวยคือเก่าครับผม สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
FC ทุกคนของดอลลาร์
ครับ
ครับผม FC
ครับผม
ของดอลลาร์และของมัด
ดอลลาร์ หมดมัดนะครับผม
หมดมัดมัดหมด
ชาแนล
ครับ
ลืม
บ่ได้พ้อกันโดนลืมข้าวกันแล้วนะครับ
จ้าบ่ได้พ่อกับ FC สิบเดือนแล้วจ้า
ครับผม
ครับ
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
เกือบปีหนึ่งเลยเนาะคุณ
อืม
จ้าปีหนึ่งจ้า
แม่เนาะ นะครับผม
ไปไสมาเกาะ
ไปเที่ยวเกาหลี
บู
ครับ
๊ยแต่ซุมมันนั่งขโมยแม่นี่ แต่ประเทศลาวก็ยังบ่ได้ไกล
เอาซุ่มนางอยู่นี่อยากไปก็สิไปก็ไปได้คือเก่า
ครับผม
ครับผม
ครับ
คือฮอด FC ทุกคนเด้อบาดนี้
ครับผม
กดติดตามยายหน่อยได้ยายหน่อยสิเปิดช่อง YouTube ใส่ดอลลาร์ครับลูกร้านเคยนี่เราเปิดให้
ครับผม จัดไปเลยแม่ จัดไปเลยครับผม
เออ
เออ
ครับ
พอดีสิได้ปล่อยเลขนำ
กด เออ
อืม
ครับ
กด
ก็จะได้
ผม
แชร์กดไลค์กดติดตามกันนะ
เอาเลขนำก็สิได้ปล่อยคลิปนำ
อืม
นะครับผม
แต่ว่าแม่นคักคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าช่วงที่ยายน้อยไปเนาะดอลลาร์ยายน้อยก็ถูกเด้หวย
ครับ
ครับผม
ถูกตลอด
ครับ
ถูกตลอดช่วงสิบเดือนนี่นะ
ครับผม
บาดนี้ เพราะว่าก็สิบ่อยากให้เลขเพราะว่าอยู่ผลมันเวลามันบ่ตรงกันแม่
ครับ
อ๋อ
ดอลลาร์กับบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่ากับแม่หมูก็โทรติดต่อกับยายน้อยตลอด
ครับผมเห็นเพิ่นลงอยู่ประมาณสี่ห้ารอบนี่แหละแม่
เออ เออติดต่อกันอยู่ตลอด
นะครับผม มือที่เพิ่นโทรผมหันกลับเฮียนแล้ว ก็อยากไปนั่งคุยนำอยู่ตอนนั้น
เออ เออ
อืม
ถามหาเบิดซุคนฝากความคิดฮอดเบิดซุคนนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ก็คือ
นั่นล่ะ
อืม
คลิปนี้ก็ยายหน่อยกลับมาแล้วครับผมกลับมาช่วงบัลลังก์เลขฝันแม่นคือเก่านี่แหละครับ
ครับผม
เออ
ผม อืม
ปูเพิ่นปูเพิ่นไข่คือเก่าตอนทีมไทยเลขออก19เนี่ยเพิ่นบอกใส่หูว่าเงินค่าตั๋วออกแค่16บาทพอ
งวดนี้ อืม ครับ อืม
ให้เพิ่นบอกคักบ่
อ๋อ
ครับ
ยายน้อยก็สิขอบอก FC ด้วยว่าหวยของยายน้อยมันก็คือเก่าเพิ่นบอกตรงเราก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลง
ครับ ครับ
เราก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเด้บ่แม่น
อืม
ครับ
ว่าเราสิตรงเป๊ะตรงก็คือ
อืม
อันนั้นว่างวดนี้น่ะเพิ่นปู่เพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะเดี๋ยวบาดจังบอกเลขหลักเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
อืมบาดปู่เพิ่นว่าจังซี่งวดนี้เด็กน้อย เด็กน้อยน่ะมันมีเด็กน้อยมันมาแล่นแล่นหายายน้อยน่ะนะ
ครับผม
ครับ
แล่นหายายน้อยมันสิมีป้ายมันสิมีป้ายอยู่อยู่สามป้ายป้ายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนี่แหละ FC บัดเด็กน้อยมันยกมือหานิ้วมา
ครับ ครับ
หานิ้วมามาแล่นมาบัดมาฮอดเลขสองมันหยุดแหม
ครับ
หยุดเอามือค้ำป้ายไว้แหม
อ๋อ ในความฝันของคุณแม่
ในความฝัน
ครับผม
ฝันพ่อนอนพ่อสะลึมสะลือนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
แสดงว่าว่าปู่นั่นล่ะเพิ่นสิมาให้เด็กน้อยมา
ครับ
มามือขึ้นยูป้ายไว้แม่ FC
ครับ
กะตีเอานิ้วมือมันก็หาเด้แม่นบ่
ครับ เด็กน้อยก็หนึ่ง
เออเด็กน้อยก็หนึงแต่ว่ามันไปค้ำอยู่ป้ายเลขสองนั่นแหม
ปลายเลขสอง
ครับ
สอง
ยายน้อยว่าสองห้าห้าสองกับห้าหนึ่งหนึ่งห้าอยู่นี่
หาหนึ่ง ครับผมสองห้าห้าสอง
ยายน้อยว่า
หาหนึ่งหนึ่งห้า
สองห้าห้าสองสองหนึ่งหนึ่งห้า
ครับผม
เออ
อ๋อ ของคุณแม่แปลได้สามตัวนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
นะครับผม
ว่าเลขสามตัวนี้ยายน้อยว่าหนึ่งนี่ ตัดออกไปโลดยายน้อยว่าบ่คือยายน้อยว่าเอาศูนย์ใส่ความคิดของยายน้อยเด้
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหยังคันคันเพิ่นว่าจั่งซั้นเราต้องซื้อลงเด้
ครับ ขึ้นได้บ่คุณแม่ซื้อขึ้นได้บ่
ขึ้นได้ขึ้นได้ก็คือ
ครับ
คันหนึ่งนี่สิเป็นสองคันจักว่ายายน้อยว่ามัน
อ
มันสิเป็นเป่าบ่
สิเป็นเป่าบ่
ืม
สองสองบ่
อื้อสองสองห้าห้าบ่ยายน้อยว่า
ครับ
ครับ
กาสองห้าห้าสองสองหนึ่งนี่ยายหน่อยคิดว่าหนึ่งมันสิบ่มา
อืม อืมย
ให้ปัดขึ้นเป็นสองให้มัน
อืมสอง
ครับ
เป็นสองสองบ่สั่นก็ศูนย์สองไปเลย
สอง อืออือจั่งซี้นะยายน้อยว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
อ๋อ
อืม
คันแปลตรงๆนี่ก็คือ อ่า เด็กน้อยหนึ่ง
จ้า
นะครับ นิ้วมือห้า
แม่น
นะครับ ผมแล้วก็ป้ายสองหนึ่งห้าสองเนาะคุณแม่เนาะคันแปลตรงๆนะครับ
ป้ายสอง อือ
ผม
เออแปลตรงๆ
หนึ่งห้าสองอ่านะครับ ผมอันนี้คือแปลแบบตรงๆ
แม่นครับ
เออ
นะครับ แต่ถ้าคุณแม่แปลคุณแม่สิเอาลงสิเอาแต้มลงเนาะคุณแม่
เออเพราะว่าเลขเพิ่นน่ะมันต้องเป็นซื้อขึ้นซื้อลงจั่งซี้นะ
ครับผม
เลขเพิ่นน่ะนะ
อืมนะครับ ของคุณแม่นี่สิเป็น เป็นตัวไหนครับคุณแม่
เป็นศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้านะครับ
เออข้างหน้านี่เอา
อันนี้ อันนี้ถ้า
ครับ
ศูนย์ใส่เลย
ตีลงถ้า
เออ
ครับ
ตีลงนะครับผม
เออ ตีลง
ศูนย์สองห้า
อืม
นะครับ
เลขสองตัวนี้ตัดเลนเอาแม่นบ่แม่
ประกาศ
ตัดเลนเอาเลย
ตัดเลนเอาก็คือ
ครับผม
ศูนย์สองสองศูนย์สองห้าห้าสอง
อืม ครับ
ครับแล้วแต่คนมักเนาะคุณแม่เนาะ
แม่เลยทุกคนมา
ครับผม
เฮ็ดไปเลย FC ตีเฮ็ดเลนหกโตไปโลดเลขสอง
ครับผม
ครับ
โตนั่น
ไปกับหกประตู
เดี๋ยวสิเขียนหกประตูให้นะครับ
ไปครับหกประตูอือ
ครับผม
หกประตู นะครับผม
เอาเดี๋ยวรอพี่ดอลลาร์เขียนตัวหนังสือให้เบิ่งชัดๆนะครับ
นะครับ
ผมตัวใหญ่ๆเนาะจังสิเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันครับผม
ครับ หกประตูนะครับ พี่น้อง
อันนี้ก็เป็นเลขความฝันของยายน้อยนะครับ กลับมาท่วงบัลลังก์กลับมาท่วงบัลลังก์นะครับ
กลับมาแล้วนะครับ ผมกลับมาแล้ว
ผมเลขฝันแม่นนี่ล่ะ
ให้เขาเด้อปู่เอ้ย
ไปตั้งโดนเว้ย
แม่นครับ
ให้ ลูกหลานถึงเด้ออย่าขายหน้าเด้อ
ครับ มีแต่คนคิดฮอด
อืม
จ้า
นะครับ
ขี่รถไก่ซอยนี่ก็แหนมกูเหมือว่ายายหน่อยคือหน้ายามใดที่เห็นเมื่อน่ะไปเห็นอยู่ตลาดนะ
ครับ ว่า
เอออยู่ร้านค้านำลูกสาว
เออแม่นผู้ใดใจจอยหน้าขาวๆนี่ซั่นดอกว่าเอ้าใจหน่อยเอ้าคือจังว่าอยู่เกาหลีซั่นดอกว่าก็เลยย่างไปถามแนมแล้วแนมอีกแม่นบ่
ครับ ครับ
วะ
แต่ว่าอั่นซื้อเลขตัวนี้ละเด้รถลายยายน้อยซื้อ
เอ้า
ครับ ตัวไหนครับ
เลขสามตัวเลขท้ายลอตเตอรี่
ครับ
สองศูนย์ห้าเพราะว่าเอาเก้าศูนย์ห้ามันบ่มีแม่นบ่
ครับผม
ยายน้อยได้ได้สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าแล้วมาว่าเขาต่ำรถรถคันนี้ออกดีแล้วรถขาวนี่
ครับ คันนี้แหละ
ห้าเจ็ดเก้าหกนี่บ่
เออ อืม
ห้าเจ็ดเก้าหกเลขเลขท้ายรถ
เห็นว่าหาหกมันก็ออกแล้ว
ครับผม
บาดนี้ เลขล่างยายหน่อยฟันเลยเก้า
ครับ
เออเก้าเอาใส่เลยยายหน่อยบอกได้อย่างเดียวเลขล่างนี่เก้ามาแน่นอน
อ๋องวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
เอองวดนี้
ล่างฟันเก้า
ครับผม
เออ
นะครับผม
ไปมาเก้าหาใส่เลย
เขียนลงมาข้างล่างนี่เพราะว่ามันสิเขียนหกประตูอยู่นี่
ครับผม
อืม
คันผู้ใดมักเก้าหาใส่เลยนะครับ
เออ
นี่เอาเขียนล่างวิ่งเก้า
แต่ยายหน่อยเลขล่างยายหน่อยจับคู่เก้าหาเด้
นี่เนาะล่างตัวนี้เนาะ
บ่มันสิเขียนหกประตูแต่เขียนล่างอันวิ่งเก้าล่างอยู่นี่
อัน FC ยายหน่อยละเอาเก้าหาเก้าหา
ไอ้ให้ให้ FC เป็นจัดการให้
เก้าหาแปดหาเลขล่างยายหน่อย
ครับผม ครับผม
ครับ
ฟันสะดอดไป
อืม
ล่างนี่
วิ่งเก้า
ให้วิ่งเก่าเลยเนาะคุณแม่นะ
อ่าวิ่ง
ล้าน
ครับผม
เก้า
เปอร์เซ็นต์
เบอร์ เก้าห้าครับยังก่อนครับผม
ยาย เก้าหาแปดหา
เก้าห้า
อืม
เห็นแล้วตัวดังมาที่นี่
แปดห้า
อืม
นี่ละ
ตัวนี้นะตัวที่มันสีดังแห้งควร
แมนครับผมหาแปดมาเด้เฮียหน่อย
คักนะ
มีกระแสมาตั้งแต่ตองวดแล้วตัวนี้
อืม อืม
ครับ
งวดนี้ก็
เพราะว่าอั่นก็สิว่าเก่า เพราะว่ามันเป็นผู้เฒ่าเป็นเพิ่นมานำแต่มาแต่ขึ้นเคียงพุ่นล่ะ
ครับ
อ๋อนะครับ
แต่ขึ้นเคียงกันฝันเห็นนั่นงวดที่มันออกเก่าๆกับคนผู้เดียวมีหน้าสองหน้าแหมบ่ซื้อเก้าสองเลยซื้อเก้าเก้าทิ่มไว้
ครับ เก้าสอง
โอ
ซื่อๆ
้
ผมก็ไปซื้อเก้าสองคือกัน
ครับผม
อือเพราะว่าผู้เฒ่าสองหน้าเลยตีเก้าสอง
แต่หากบ่ซื้อเก้าเก้า
ครับ
บัดนี้ลูกสาวนี่ว่าหวยแม่ มันสิบ่เก้าเก้าบ่แม่ว่าซั่น
ครับ
แม่นอีหลี
ออกเก่าเก่าอีหลี
บัดนี้รถผู้เฒ่าสองหน้าแต่ผู้หนึ่งผมดำผู้หนึ่งผมขาวดิ FC ก็ยายน้อยว่าเลขสิมาเก้าก็เลยว่า
ครับ
อ๋อครับผม
เอ้าเพิ่นเป็นผู้ชายมันสิบ่นำเก้าบ่ยายน้อยเลยว่าเก้าหา
ครับผม ผู้
เห็นเป็นหน้ามาผู้หนึ่งเป็นผู้หนึ่งเป็นหัวงอก
ผู้ชายก็ห้า
ผู้หนึ่งเป็นหัวดำซ้อนกันแหม
ครับ ครับ ครับผม
นั่นล่ะ
สองห้าเก้าเก้าห้าสองได้นะครับกันแปลสามตัวเนาะ
อืม แม่น
นะครับ แต่
ใส่
แต่
อันนี้
ตัวเลข
เราแปลให้เพิ่นหลายหลายเถาะ
ครับ เออตำนี้ละนะครับผม
เว้าสู่กันฟังผู้ใดมักก็คือซื้อก็ซื้อโลด
กันเป่าเนาะ
อือซื้อไว้ตัวละ
หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
ซื้อไว้ถูกตัวละ5,000ตัวละอั่นอันนี้ก็ได้ตัว FC การทึนเฮาตัว ถ้าเป่าน่ะ11น่ะ22กับ55น่ะ
หาหานำนะครับผม
อืม
เอานี่เนาะครับ
เพราะว่างวดนี้กะสัญจร
แมนครับสัญจร
แม่น
นะครับผม
มหาสารคามนะครับ
ครับผม
มหาสารคามมันก็เลข เลขวันพฤหัสมันก็มักเป่าอยู่แล้ว
แมนครับ
ครับผม
แม่นบ่
แม่นแม่นนะครับผมเอาตามนี้นะครับผม
ครับ
หานี่ครับ แคปหน้าจอเลย นี่ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางของ
หาหยังล่ะ
ครับ
ยายน้อย
เออ อยู่ในนั้นแหละ
นะครับเนาะ
ครับผม
ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน 2566 นะครับ
อยู่ใกล้ๆผักนั่นน่ะ
ผมเลข 3 ตัวยายน้อยตีให้1
ไม่มีไม่มี
5 2 กับ 0 2 5นะครับ เอาไปกลับเลนกันนะครับ ผมเป็น 6 ประตูก็ได้นะครับ ตัดเลนซ้อยเลนก็ได้
ครับผม
นะครับ ผมส่วนเลขล่างนะครับ ผมยายหน่อยฟันให้วิ่ง 9 เม็ดเดียวนะครับ จับคู่ให้ 95 กับ 85 นะครับ ผมเน้นทั้ง
ครับ
2 ตัวเลยนะครับ
ครับ
ส่วนกันเป่ากันเบิ้ลนะครับ ผมมี 1 1 2 2 5 5 เลขประจำวันวันพฤหัสมันน่าจะมาเป่านะครับ ทาง ปัจจุบันงวดนี้เป็นสลากสัญจรนำนะครับ ผมกับ
อืม
ครับ
มีสิทธิ์มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอีกหลาย
ครับ
นะครับ ผมเอาพิจารณาเป็นแนวทางครับผมพี่ดอลล่าร์
ครับผมแคปหน้าจอเลยนะครับ ผมมักชอบจะในใครจังเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมคุณยายน้อยกลับมาแล้วพี่น้อง
ครับ
นะครับ มาดอลลาร์ได้ยินข่าวนะครับหมดมัดได้ยินข่าวฝ่าวโทรบอกนะครับ มาตามทันทีนะครับ พี่น้องงวดนี้งวดแรกแหกหมานหลังจากที่กลับจากเกาหลีนะครับ ผม
เดี๋ยวใกล้มือใกล้มือมือใดอีกถึง
แคปหน้าจอเลย ครับ
ยี่แปดยี่เก้าพุ่นละ
เออเดี๋ยวยายหน่อยสิจุดธูปให้งวดบางนึงจุดธูปได้แปด
ครับ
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 ศูนย์แปดศูนย์หก
ครับอืม
บอกลูกสาวเด้
ครับผม
อืม
บอกลูกสาวดิว่าน้องโอหกกับเก้าตัวเดียวกันนะลูกแปดกับสามตัวเดียวกันไปซื้อทีมไว้แม่ด้วยจังหาร้อยคูณหาร้อย
ครับ อืม
ครับ
บานนี้ ลูกสาวเพิ่นย่างน้ำลูกเพิ่นแม่ซี่ก็สั่นก็สิ
ครับ
อืม
ได้ว่ามันสิได้คักอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ได้เป็นแสนได้ซื้อมา
เออ
เอานะครับผมเดี๋ยว
เว้ากันกับลูกอยู่ว่าเอาตัวละหาร้อยคูณหาร้อยแล้วน้องโอซั่น
ครับผมเอา
ครับ
บอกกับลูก
เสร็จแล้วแม่เดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมมาตามเลขทูบเนาะ
เลขทูปครับผม
จ้าเดี๋ยวสิจุดธูปให้
ครับผมได้ครับ
แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสีมีเท่านี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
FC โชค
อ่าขอบพระคุณ
ครับ
ดีทุกคน
คุณแม่ครับ
ผมขอบคุณ
นะจ้
ผม
แนวทางครับผมคุณแม่
าจ้าจ้า
ครับผมครับขอบคุณ
ครับ
จ้าจ้า
ครับ
ถูกหวยนะ.